สนับสนุนโดยโพชงพลัส เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด สูตรสมุนไพรเข้มข้น รสชาติโดนใจ สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าสามสาม
หน้ามืด ทำอะไรก็ไม่ได้ตอนนั้นก็ต้องนั่งพักอะจะล้มเลยตอนนั้นอ่อนแรงครับไม่ไม่ค่อยแข็งแรงได้แต่ก็ไม่ไม่ไม่มากอะไรเงี้ยตอนนี้มันร่างกายก็อายุมันเจ็ดสิบหกแล้วนะมันก็ มันก็อ่อนแรงไปตามสภาพนั่นแหละอืมผมชื่อกรทักษ์ครับ อยู่จังหวัดเพชรบุรีครับตอนนี้อายุเจ็ดสิบหกครับ ป่วยก็ ความดันเบาหวานแล้วก็ช่วงนั้นจะหาหมอบ่อย
ความดัน
ความดันก็
ความดันขึ้นเท่าไร
ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับก็ใกล้เคียงนะครับบางครั้งก็ หนึ่งร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยอาการตอนนั้นก็พอความดันขึ้นแล้วก็จะหน้ามืดบ่อยกล้ามเนื้อก็อ่อนแรงไม่ค่อยมีแรงอะช่วงนั้นอะเราค้าขายนะแล้วก็ก็ต้องทนทำไปละ
ครับ กับการทำงานในแต่ละวันของพ่ออะ อย่างเช่น มันหน้ามืด อย่างเงี้ย
อืมก็ต้องให้ลูกน้องทำบ่อยครับช่วงนั้นบ่อยมาก
อืม
มันตามอายุนะอืมประมาณ สามสี่ปีครับเบาหวาน มันจะหน้ามืดบ่อย
อาการเดียวกับความดันเลยเหรอ?
ครับหน้ามืดแล้วก็จะขับรถขับอะไรมันก็ไม่สะดวกอะ มันเหมือนกับ ร่างกายมันไม่นั่นอะก่อนหน้านี้ความจำไม่ดีครับอืมเพราะว่าเรา <coughs> ขายของในร้านนี่มันหลายอย่าง
ครับ
จะจำทุกอย่างนั้นคงไม่ได้หรอก
จดจำอะไรไม่ได้
งงงจำอะไรไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้นะครับตอนหลังๆนี่พอความจำไม่ค่อยดีก็ต้องอาศัยลูกน้องอะไรเงี้ย
อืม
เฮ้ยจำอันนี้ได้ไหมนั่นได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
คือความจริงนะ
ครับ
อืม ก็ไม่งงนะเพราะว่าเด็กคนนี้อยู่มานานอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
อืม
เพราะเราก็ไม่ได้ถามทุกเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
บางอย่างที่เราทำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้แล้วก็ถามอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ไม่ใช่ทุกอย่าง
อืมเช่นแบบว่า
อืมคิดไม่ออกรู้สึกอึดอัดนะ
อืม
อึดอัด เหมือนเราเคยได้ จำได้ทุกอย่างแต่ตอนหลังมันจำไม่ได้นะรู้สึกอึดอัด
ครับ
ทำอะไรมันก็ไม่คล่องตัว
อา
อืม
ก่อนที่พ่อจะรู้ว่าความจำมันหายไปบางอย่าง หรือจำอะไร จ จำอะไรไม่ค่อยได้ เอ่อ
ก็ไม่ได้ไปปรึกษานะ
ก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างงี้ไป
ให้เป็นแบบนี้นะ
แต่ว่าเห็นไปหาหมอที่อนามัย
ครับ
ไปหาหมอนี่เรื่องอะไรนะ?
ไอ้ เบาหวานความดันเพราะเขารักษาเบาหวานกับความดัน แล้วก็ไม่อยากจะไปถามเรื่องอื่นแต่จริงๆเรานะเป็นเพราะว่าเขาอะไร
อ๋อ
เขาเกี่ยวกับ รักษาเฉพาะทางอะไรเงี้ย
อ๋อ
นึกออกไหม
ครับ
เราก็ไม่อยากจะไปถามข้ามช็อตอะไรเงี้ยเจาะเลือดนี่สามเดือนครั้งหนึ่ง
อา
เจาะเลือดใหญ่นะ
ครับ
แต่ประจำ เดือนเนี่ยมันจะเจาะแค่ปลายนิ้ว ชีวิตประจำวันถ้าเราไม่แข็งแรงไม่อะไรมันก็ทำอะไรมันก็หงุดหงิดนะ ก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่ว่ามันหงุดหงิด เพราะว่าเราเคยทำได้เราทำไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ก่อนนี้ก็ <coughs> กินยาหลายๆอย่างนะ เพราะว่าลองผิดลองถูกอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ดีขึ้น ที่ว่าเราเคยลองลองมานะ
ครับ
จนกระทั่งมาเจอโพชงเนี่ย
อืม
กินแล้วมันก็ มันรู้เลยว่าอาการเราดีขึ้น เจอโพชงเข้า
เห็นเขาโฆษณาเขาโฆษณาว่าไงพ่อ?
ครับ โฆษณาแบบ ว่ากินแล้วมันจะทำให้สุขภาพเราเนี่ย แข็งแรง ทีแรกก็ยังไม่ตัดสินใจนะ
อืม
เพราะผมมันเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
ครับ
ที่ผ่านๆมาก็ลองผิดลองถูก ก็เลยตัดสินใจ ลองกินดูสิ เชื่อไหมแค่ครึ่งขวดเท่านั้น ผมมีอาการแบบ เอ๊ะ นี่เราทำไมแข็งแรงขึ้น หูตาก็ชัดขึ้น
อืม
ความปวดเมื่อยก็ไม่มี
อืม
ก็เลยมีความรู้สึกตรงนั้น เอ๊ะ นี่มัน มันดีอ่ะ โอ้ย ความจำนี่เป๊ะเลย
กลับมาแล้วเหรอ?
ครับ อืม
จำได้เหมือน เหมือนเดิมแล้ว
ครับ แต่แต่ก่อนนี้ผม <coughs> พูดกับลูกค้านี่ ลูกค้าพูดมาแค่ไหนก็ตอบแค่นั้น
ครับ
โอ้แต่เดี๋ยวตอนหลังที่ทานสมุนไพรนี้ไปแล้วนะ
ครับ
โอ้โห แนะนำนู่นนี่นั่นเขา
อา
มันทำให้เราขายของดีขึ้นอีก และอัตโนมัติของมันนั่นนะมันเป็นของมันเอง
ได้เร็วอะไร อา ครับ
เราก็ยังอะยาไอ้สมุนไพรนี่มันดีดีจริงๆนะเนี่ย โอ้โหดี
พ่อพูดมา
ยอมรับเลยว่าดีมากๆ โดยไม่นึกเลยว่าจะดีอะ แล้วก็นึกว่าเรานี่ก็คงเป็นคนแก่ทั่วๆไปอะไรเงี้ย คงไม่ไหวแล้วล่ะ
ครับ
อืม พอกินสมุนไพรนี่ไปแล้ว โอ้ ยอมรับ ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทานอะไรเงี้ย
ไหมพ่อ
โอ้โห ลดเยอะเลย
อา
ลดมากเลยจาก ไอ้ น้ำตาลเนี่ยเคยร้อย ร้อยแปดสิบอะไรเงี้ย
ความดัน
ความดัน ลดทันทีเลยครับ
หมอเนี่ย
ไปหาหมอก็ยังงงนะ อ้าว
<chuckles>
ลุงไปกินอะไรมา ผมก็เลยบอกไปตรงๆเลยล่ะ
มีบอกเขาด้วยเหรอ?
บอก เพราะผมเป็นคนตรงๆไง ดีก็บอกว่าดี เขาก็ถามเหมือนกันนะ ผมก็บอกว่าทีแรกก็ไม่ได้นั่นหรอก ไม่ไม่ไม่ได้ลองหรอก
ครับ
นี่เห็น เพื่อนๆเขากินกัน แล้วเขาก็มาแนะนำ
อืม
อืม ผมก็เลยลองกินดู เชื่อไหม แค่ครึ่งขวดเท่านั้นมันรู้ผลแล้ว
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่กินเป็นเดือนนะ
ครับ
ครึ่งขวด ส่วนมากถ้าผมกินกลางวันกับก่อนนอนวันละเป๊กทีนี้แหมไปกินมันนอนหลับลึกดีอะ
อา
อ๋อ มันก็เราก็อยากให้หลับแบบ ลึกอะ
อา
พอเช้ามาก็ต้องมาทำงาน เดี๋ยวปกตินี่ผมจะตื่นเจ็ดโมงนะ
ครับ
ตอนนี้ตีห้าก็อยากตื่นแล้ว มันอยากจะทำงานอยากจะ
อืม
นู่นนี่นั่นจัดของในร้านอะไรเงี้ย
ครับ
มันดีขึ้นโอ้ยรสชาติ ดีมาก มันไม่ไม่ได้ขมหรือว่าเฟือน จนเรานี่ไม่อยากกินอะไรเงี้ย
ครับ
กินแล้วมันอยากกินอ่ะคุ้มค่าไหมถ้าเกิดสมมติเรา นอนติดเตียงอ่ะ
ครับ
กับลูกหลานที่จะต้องมา
อา
ดูแลเราแล้วและตัวเราเองเราก็ แย่ด้วยนี่ไม่ต้องไปนอนติดเตียง
อา
คุ้มค่ามากๆครับโอ้โห ก็ลองคิดดูเถอะ นอนติดเตียงอะ
เป็นภาระ
ไม่ใช่เราลำบากคนเดียวนะ
ครับ
ลูกหลานก็ต้องมาเป็นภาระเราสมุนไพรอันนี้ดีมากๆครับ ดีพอเราไปนอนติดเตียงให้เป็นภาระของลูกหลาน ตอนนี้เป็นความหวังมากๆเลยครับ สุขภาพเราดีครับ กินแล้วคุ้มอย่าไปนึกว่ามันแพงถูกถ้าสุขภาพเราดีก็ ไม่แพง อืมไม่แพง อยากบอกว่า ทานเถอะครับ มันคุ้มค่าแล้วก็ อย่าไปนึกว่ามันแพง และมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นถ้าเป็น ผู้สูงอายุอาจจะเป็น ผู้ป่วยติดเตียงอะไรเงี้ย มันคุ้มนะครับถ้ากินตัวนี้แล้วอ่ะเกิดป่วยเป็นผู้ติดเตียงเนี่ยมันจะไม่คุ้ม มันลำบากทั้งลูกทั้งหลาน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณโพชงมากๆครับที่ว่าทำให้ชีวิตผมดีขึ้นดีโดยแหมไม่รู้จะพูดยังไงมันดีจริงๆส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆ แต่พอกินโพชงนี่รับรองเลยครับ ว่าดีจริงๆครับ
โปรโมชั่นพิเศษโพชงพลัสเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติหนึ่งขวดราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทลดเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นแถมฟรีโพชงขวดเล็กอีกหนึ่งขวดรีบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม สาม ย้ำ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม สาม